สระสนธิ ในสระสนธิมีสนธิกิริโยปกรณ์กี่อย่าง ในสระสนธิมีสนธิกิริโยปกรณ์เจ็ดอย่าง คือ หนึ่ง โลโป ลบ สอง อาเทโส แปลง สาม อาคโม ลงอักษรใหม่ สี่ วิกาโร ทำให้ผิดจากเดิม ห้า ปกติ คงไว้ หก ทีโค ทำให้เสียงยาว เจ็ด รัสสัง ทำให้เสียงสั้น สนธิกิริโยปกรณ์ข้อที่ไม่มีในสระสนธิ คือ สัญโยโค การซ้อนตัวอักษรใหม่ โลปะสระสนธิ การลบในสระสนธิมีวิธีลบสองวิธีคือ หนึ่ง ปุพพโลปะ วิธีลบสระหน้า สอง ปรโลปะ วิธีลบสระหลัง ขอแนะนำคำว่าสระหน้า และสระหลัง ดังนี้ สระที่สุดของศัพท์หน้า เรียกว่าสระหน้า สระหน้าของศัพท์หลัง เรียกว่าสระหลัง โลปะสระสนธิต้องเป็นสระทั้งข้างหน้าและข้างหลัง วิธีลบสระหน้านั้นว่าอย่างไร วิธีลบสระหน้านั้นว่าดังต่อไปนี้ หนึ่ง ถ้าสระทั้งสองเป็นรัสสะมีรูปเสมอกัน ลบสระหน้าแล้วต้องทีฆะสระหลัง อุทาหรณ์ เช่น ตัตระ บวกอะยัง เป็นตัตรายัง สอง ถ้าสระทั้งสองเป็นรัสสะ แต่มีรูปไม่เสมอกัน เมื่อลบสระหน้าแล้ว ไม่ต้องทีฆะสระหลัง อุทาหรณ์ เช่น จะตูหิ บวกอปาเยหิ เป็นจะตูหะปาเยหิ สาม ถ้าสระหน้าเป็นรัสสะ สระเบื้องปลายอยู่หน้าพยัญชนะสังโยค หรือเป็นทีฆะ ให้ลบสระหน้าอย่างเดียว อุทาหรณ์ เช่น ยัสสะ บวก อินทริยานิ เป็นยัสสินทริยานิ สเมตุ บวก อายสมา เป็นสเมตายสมา โนหิ บวก เอตัง เป็นโนเหตัง สี่ ถ้าสระหน้าเป็นทีฆะ สระหลังเป็นรัสสะ ให้ลบสระหน้า แล้วทีฆะสระหลัง อุทาหรณ์ เช่น สัทธา บวก อิทะ เป็นสัตถีทะ วิธีลบสระหลังนั้นว่าอย่างไร วิธีลบสระหลังนั้นว่าดังต่อไปนี้ หนึ่ง สระทั้งสองมีรูปไม่เสมอกัน เมื่อลบสระหลังแล้วก็ไม่ต้องทีฆะสระหน้า อุทาหรณ์เช่น จัตตาโร บวก อิเม เป็นจัตตาโรเม กินนุ บวก อิมา เป็นกินนุมา สอง นิคหิตอยู่หน้า ลบสระเบื้องปลายได้บ้าง อุทาหรณ์เช่น อภินันทุง บวก อิติ เป็นอภินันทุนติ